ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนช่อง I-like-a-cat ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเชอร์แบ็กเดเซอร์นะครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ทำความรู้จักกับบัฟโบสถ์นะครับ คือเป็นบัฟที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ดีขึ้น ฟาร์มได้ง่ายขึ้น ถ้า เอ พี ดี พี ถึงแล้ว การได้บัฟโบสถ์ก็จะทำให้คุณสะดวกยิ่งขึ้น หรือบางที เอ พี ดี พี เราขาดอยู่นิดหน่อย เราก็มาเอาบัฟโบสถ์เพื่อช่วยทำให้ศักยภาพของตัวละครน่ะสูงขึ้น ทีนี้เวลาเราจะเอาบัฟโบสถ์ซึ่ง แต่ละเมืองบัฟโบสถ์อยู่ไม่เหมือนกันนะครับ บางสถานที่นับถือเอลิออนเราไปโบสถ์ที่เป็นเหมือนโบสถ์คริสต์อย่างเงี้ย เราก็จะไปหา บาทหลวงเพื่อรับบัฟได้ แต่บางที่บางจุดที่เขาไม่ได้นับถือเทพอิลิออน เขาไปนับถือเทพเจ้าอื่นๆ เทพเจ้าองค์อื่น เราจะได้บัฟโบสถ์จากตรงไหน ได้บัฟโบสถ์จากใคร นี่แหละครับ เดี๋ยวจะพากันไปหา แล้วก็จะมี trick ให้ด้วยว่า อ้าว แล้วอย่างเงี้ยเราจะจำยังไง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คอนเทนต์ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วย ใครยังไม่กดติดตาม รบกวนกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ พยายามอย่าถอนซับเลยนะ ผม บางทีบางคลิปมัน อาจจะดูไร้สาระไปบ้างก็พยายามติดตามกันไว้หน่อยครับ เผื่อบางทีมีคลิปที่มันตรง ตรงใจ ตรงโจทย์ ตอบโจทย์คุณก็จะได้ติดตามกันไว้ ไม่ต้องมานั่งกดติดตามใหม่นะครับ ผมบางทีแบบเข้าไปดูแล้ว อุ๊ย ยอดซับมันหายอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เสียใจเล็กๆนะครับ ว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้หน่อยแล้วกัน สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ไป ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่หมู่บ้านเวเลียครับ นี่เลยนะฮะ หมู่บ้านเวเลียเนาะ คือบัฟโบสถ์เนี่ยมันจะมีอยู่ เอ่อ หกแบบนะครับ เวลาเรามานะ มันจะมีหกแบบนะครับ ซึ่งมันเหมือนกัน สามแบบบนเนี่ยจะเหมือนกับสามแบบล่างนะครับ แต่ว่า ข้อพิเศษของมันคือเรื่องของเวลาครับ ถ้าเกิดคุณซื้อที่เป็นแพงๆเนี่ย มันจะได้เวลานาน สามร้อย นาทีเลย แต่ถ้าเกิดคุณซื้อแค่นี้มันจะอยู่แค่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ซึ่ง อืม ถ้าไม่ได้ไปฟาร์มแบบว่านานๆอะไรอย่างเงี้ย เต็มที่ก็บัฟหนึ่งหรือสองบัฟเนี่ย ก็แนะนำเป็นเซตนี้นะครับ เวลาซื้อซื้อแค่โจมตีกับป้องกันก็พอ เพราะว่าประสบการณ์มันไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ ผมซื้อบัฟ ปึ๊บ แล้วก็ซื้อป้องกัน ปึ๊บ และก็ซื้อประสบการณ์ อ่ะ จะให้เห็นไปเลยเนาะ นะครับ สามบัฟนี้ โจมตีจะเป็นกล้าหาญนะครับ แล้วก็พลังโจมตี แปด ความแม่นยำ แปด คุ้มครองจะเป็นปริมาณลดความเสียหายทั้งหมด แปด แล้วก็ เอช พี สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ สุดท้ายครับเติบโตได้ค่าประสบการณ์ต่อสู้ สิบห้า ค่าประสบการณ์ทักษะ สิบห้า นะครับ แบบนี้นะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะไม่แลกค่าประสบการณ์ตรงนี้กัน ทีนี้แต่ละที่ไอ้ค่าชื่อตรงนี้จะไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะมีคล้ายกันอยู่ ในเขตของเอลิออนซะส่วนใหญ่ แต่ว่าถ้าเริ่มไปเขตอื่นๆ จะเริ่มเปลี่ยนชื่อนะครับ แต่รูปแบบเหมือนเดิมให้ buff เหมือนเดิมนะ อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เวเลียนะครับ เวเลียจะมีโบสถ์อยู่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยคุณไม่จำเป็นต้องจำอะไรมากครับ เพราะว่า เวลาเราออกมาอย่างเงี้ยเราก็เจอโบสถ์อยู่แล้ว โบสถ์หาไม่ยากครับในเวเลียเนาะ อันนี้ไม่ต้องจำอะไรเยอะ เพราะว่ามันคือโบสถ์นะ get ไหมเออ นะครับ เราก็มาหาบาทหลวง คนนี้ อ่า โอ ที โอ ที โอ เบเรนะครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นก็รับ buff แล้วก็เสร็จสิ้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันที่ ไฮเดลกันเลยนะครับ เราไปที่ไฮเดลกันเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองไฮเดลนะครับ เมืองไฮเดล จุดที่จะรับ buff คือด้านข้างครับ เป็นโบสถ์ใหญ่อยู่ด้านข้างนี้เลยนะครับ ด้านข้าง node ไฮเดลเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ต้องจำอะไรเยอะครับ เพราะว่ายังไงคุณหาโบสถ์เจออยู่แล้ว เนาะ โบสถ์ของไฮเดลอะยังไงคุณก็เจออยู่แล้ว พอคุณมานะครับ ตรงนี้จะยากหน่อยเพราะว่า อ่า เอ็น พี ซี เขาจะแบบว่า ถ้าสมมติเราติ๊กมาที่เนี้ย อ่า มันจะแบบ ไม่รู้ต้องคุยกับใครอะไรยังไงนะ แต่ว่า มาคุยกับคนนี้นะครับ นี่นะโบสถ์ฝึกหัดนะ นี่เห็นไหม อ่า รับ buff จากจากคนนี้นะครับ มันจะมี เอ็น พี ซี อีกคนนึง ถ้าเราไม่ได้ทำเนื้อเรื่องอ่ะ เขาจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงเนี้ย คนนี้เขาทำอะไรสักอย่างนึงแหละ ผมจำไม่ได้ แล้วพอเราทำเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเสร็จอ่ะ นี่มั้งน่าจะคนนี้ป่ะ เออ ไม่ ไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วก็จะมีคนเนี้ย เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าของคนอื่นอ่ะ quest มัน พอมันเป็นเรื่อง quest อ่ะ มันยังคนเป็นคนนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดไม่ได้ทำนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันของผมเนี่ย เราทำพวกยุคสมัยแห่งโจรสลัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเกี่ยวข้องกับ quest ยุคสมัยแห่งโจรสลัดนะ อ่ะ ก็จะเป็นทายาทโจรสลัดแล้วก็นี่ นะครับ นักบวชฝึกหัด อาเซน คุยตรงนี้เขายืนอยู่ข้างนี้นะครับ ก็รับ buff จากคนนี้ได้ ถ้าเกิดฟาร์มอะไรในเขตแถว แถวไฮเดล อะไรแบบเนี้ย เซเลนดงเซเลนเดีย ฟาร์ม ออกแดง ฟาร์มพวกนี้ครับ เขาก็มารับโบสถ์อ่า รับ buff โบสถ์กันตรงนี้เนาะ รับ buff แล้วผมบอกเลยว่าคุณรู้สึกได้แน่นอนว่ามันมีความแตกต่าง โดยสิ้นเชิงเลยนะครับ คุณจะ มันจะได้ความรู้สึกหนึ่งเลยอะว่าแบบระหว่างมี buff กับไม่มี buff อะนะ อ่ะ ต่อไปเราไปกันที่ คาเพออนครับ คาเพออนนี่นะ โบสถ์ใหญ่นะ ไปโบสถ์ใหญ่เลยนะครับ เพราะว่า จุด คือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ที่โบสถ์นะฮะ อย่างที่บอกเนาะ buff พวกนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่โบสถ์อ่ะเราไปโบสถ์ของคาเวออนกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โบสถ์ใหญ่ของคาเวออนนะครับ นี่โบสถ์ใหญ่สุดนะ อ่า หรือจริงๆเขาเรียกกันวิหารป่ะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นะก็ โหใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ ถ้าใครปรับภาพสวยๆเนี่ยก็จะแบบว่ารู้สึกได้ถึงความ อลังการนะ ซึ่งอันเนี้ยครับเวลาเรามาเนี่ยเราต้องมาหานักบวชศาสนาเอลิออนเลโอนานะครับ เพื่อรับ buff จากเธอ นะ
There are rumors that dark forces are growing stronger in Selendia.
นี่เลยนะครับ เธอจะให้ buff อยู่ตรงนี้พลังโจมตีป้องกัน ประสบการณ์โจมตีป้องกันนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ก็สำหรับใครที่ฟาร์มในคาเบออนก็มาหากับ นักบวชท่านนี้ได้นะครับเลโอนาเนาะ อ่า ต่อไปนะครับ เรา ยังไม่ไป เมเดียละกันนะครับ เรายังไม่ไปเมเดียละกัน ผม พาลงไปกาน่าเลยนะ เดี๋ยวเราวิ่งกาน่าเสร็จปุ๊บไปโอดิลิทา จากนั้นไปที่ดรีกันนะครับ แล้ว จบที่ภูเขาหิมะนะ อ่า แล้วเราค่อยโดดหลุมนะครับ โดดหลุมไปโผล่ที่เมเดีย จบเมเดียปั๊บเราจะไปกันที่บาเลนเซียต่อนะครับ นี่คือเส้นทางเนาะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่กาน่าเลยนะครับ ตรงนี้คือโบสถ์นะ อ่ะ ก่อนจะไปนี่นะครับ โบสถ์ โบสถ์เขาจะอยู่ตรงสภานะครับ โบสถ์คาเพออนเนาะ จะอยู่ตรงสภาคาลิสนะครับ ไม่ ไม่ไกลกันเท่าไหร่นะ อ่า ผมว่าเพื่อนๆมาน่าจะไม่หลงหรอก เออ เพราะว่าคาเบออนเนี่ย แหมเมือง เมืองใหญ่ แต่ว่า จุดสังเกตมันเยอะ มาทหารยืนกันเต็มไปหมดเลย ไป เดี๋ยวไปดูที่กาน่าครับว่าไปรับ buff ตรงไหน เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กาน่าครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เอาไว้รับ buff เวลาเรามาฟาร์มนะ อ่ะ ซึ่งจุดนี้จะแตกต่างจากเขต สาม เขตที่ผ่านมานะครับ คือจะอยู่นอกเมืองนะ ตรงนี้จะอยู่นอกเมือง อันนี้เป็นโซนเมืองนะครับ อันนี้เป็นโซนเมือง ซึ่ง ตรงเนี้ยที่เราต้องมาเอาคือรับ buff จากเมลินโดราครับ เมลินโดราเป็นเหมือนตัวตนจำพวกประเภทแบบอยู่มานานอะ เออ เหมือนแบบ มีพลังเก่า แก่อยู่มานานอายุเยอะอะไรแบบนี้นะครับ
Make your move first. Taking action is the best way to remove fear.
ซึ่งเขาก็ สามารถประทานพรให้เราได้โดยแต่ว่า พรที่เขาให้เนี่ยก็ยังเหมือนกับของเอลิออนนะครับ ในในฝั่งของเอลิออนที่ใช้คำว่าโจมตีป้องกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ นะ รูปแบบคล้ายๆกันเลยนะฮะ อ่ะ นี่ก็คือเมลินโดรานะครับ ซึ่งอันเนี้ยคุณอาจจะไม่ต้องจำอะไรเท่าไหร่ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าคุณมาฟาร์มในเขตของเอ่อกาน่าบ่อยๆ คุณต้องแวะมาหาเมลินโดล่าอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณจะจำได้เนาะ แล้วก็จริงๆจุดมันไม่ได้ยากด้วย มันง่ายมากๆ คุณแค่ ต้องรู้ว่าต้องมาหาเมลินโดรานะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องจำอะไรเยอะก็ได้ครับ ตรงนี้ง่ายมากๆเลยนะ โอเค เมื่อเราเจอเมลินโดล่าแล้วนะครับ ในฝั่งของกาน่าเราไปดูคู่แข่งของกาน่ากันดีกว่า นั่นก็คือโอเนลนะครับ ผู้ที่ไม่ถูกกัน แต่ว่าเอาเข้าจริงเนื้อเรื่องของฝั่งนี้เขาถูกกันอยู่นะ ราชินีของทั้งสองฝ่ายเขาจับมือกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันโดนปั่นเฉยๆ อ่า มันโดนปั่น มันมีปัญหาการภายในเท่านั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราไปหา ต้องเรียกว่าเมืองพี่เมืองน้อง อืม ไปเลยครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โอดาเซียครับ เมืองพี่เมืองน้องกับกาน่านะครับ ก็ต้องบอกว่าโอดาเซียเนี้ย จุดเนี้ยนะครับ ก็เขานับถือเทพอีกอย่างหนึ่งนะครับ ฉะนั้นจุดนี้เวลาเรามารับบัฟนะครับ อันนี้ต้องจำนิดนึงนะ จำนิดนึงก็ดี ต้องมาหาควินดีนะครับ ควินดี ควินดีเขาจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ครับ พูดง่ายว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจำไม่ได้เนาะ คุณมายังไงก็ได้ มาหาราชนีนะครับ คลิกมาอย่างนี้ปุ๊บเพื่อไปหาราชนีบิโอเรนเซียนะครับ เมื่อคุณเข้ามาในโถงนี้นะครับ เมื่อคุณเข้ามาในโถงนี้ปุ๊บคุณเลี้ยวขวาเลย ราชนีอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราไม่ไปหาหรอก เราแค่ใช้เป็นจุดโฟกัสนะครับ พอเราเลี้ยวขวาเสร็จเลี้ยวขวาต่อครับ นี่ จากนั้นเลี้ยวซ้ายครับ ปั๊บจะเจอแท่นเหมือนพิธีนะครับ เหมือนโบสถ์อะ คล้ายๆโบสถ์แหละ เออ แต่ว่าอันนี้มันโล่งๆเนาะ เขาก็นั่งกันพวก อาฮีฟนะครับ พวกอาฮีฟเขาก็นั่งเรียนวิชากันนะ อันนี้ก็จะเป็นนักบวชขั้นสูงนะครับ เราคุยกับเขาก็จะ มี
We must remember that O'draxxia bloomed upon the fall of Orzeca.
เรื่องของการ รับบัฟตรงนี้ นี่ แต่ว่าอันนี้ยังเหมือนกันเลยนะ เพื่อนๆดูเห็นไหม ว่าเขายังใช้คำว่าโจมตีป้องกันประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ในเขตของพวกนี้คือแทบจะไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ประโยคตรงนี้ทำให้ไม่สับสนนะ บางทีแบบบางคนมาก็เออ ง่ายๆ ก็กดใช้ไม่สับสนเนาะ อ่ะ สำหรับตรงนี้นะครับ มองแค่นี้ก็ได้ นี่มองว่าวิ่งมาถึงปุ๊บ แล้วก็มาหาควินเดย์ สำหรับคนที่อาจจะจำไม่ได้นะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ คุณอาจจะจำไม่ได้ คุณอาจจะแบบ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย เอาจริงตรงเนี้ยผมว่าจำได้วะ ผมว่าทุกคนจำได้ไม่ยาก อ่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่จำไม่ได้แล้วกันเนาะ คือคุณคลิกไปเลย คลิกขวานะครับ คลิกขวามาที่ ควินเดย์ นะครับ จากนั้นนะครับ คุณกดบันทึกตำแหน่งอย่างนี้ อ่ะ นี่นะครับ บันทึกตำแหน่งแบบนี้เลย จากนั้นคุณพิมพ์ว่า บัฟโอดรา นี่ บัฟโอดรา ให้แบบคุณเข้าใจไว้ก็ได้ คือคุณพิมพ์ไงก็ได้ให้คุณเข้าใจว่า อ่ะ บัฟของโอดราตรงนี้นะ จากนั้นคุณกดตกลงครับ มันจะบันทึกไว้ในรายการโปรดนะครับ ตรงนี้นะ เวลาคุณมาเนี่ย คุณกดค้นหา เอ็น พี ซี ตรงนี้ใช่ไหม จากนั้นคุณกดไปที่รายการโปรดนะครับ มันจะมีอันนี้ขึ้นมาให้ ถึงเวลาสมมติว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ตามในเขตโอดาเซียแล้วแบบ เอ้ย ฉันจะเอา เอาบัฟก่อน ฉันต้องไปเอาบัฟก่อน เอ๊ะ แต่ไปเอาที่ใครว่าลืม คุณก็กดตรงนี้เลย ปุ๊บ มันก็ติ๊กมาหา ควินเดย์ทันทีนะครับ แต่ว่าผมมองว่าโอดาเซียเนี่ยมันจำง่ายนะ โอดาเซียจำง่าย มันจะมีอยู่ สองที่ อ่ะมันจะมีอยู่สองที่ที่อาจจะจำไม่ได้นะครับจำยากนะ สองถึงสาม ที่ดังนั้นไอ้ตรงนี้บางทีมันมันอ่าผมเรียกไงดีบางทีมันมีข้อจำกัดนะครับไอ้รายการโปรดเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าบันทึกได้ไม่ไม่จบไม่สิ้นนะมันโดนจำกัดอยู่นะครับ อาจจะได้แค่หกข้อหก choice อย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดหก choice คุณบันทึกทุกจุดเลยเนี่ยมันก็จะล้นแล้วมันก็จะไม่คุ้มนะครับมันจะแบบไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ดังนั้นพยายามเก็บอันนี้ไว้ใช้ที่มันจำไม่ได้จริงๆคิดว่าจำไม่ได้จริงๆเนาะจะดีกว่า เอาล่ะทีนี้เมื่อเรา รู้แล้วว่าตรงนี้นะครับมารับ ของเนาะมารับบัฟเนาะ สถานที่ต่อไปที่เราจะเดินทางนะครับนั่นก็คือเขตของดรีกันเพราะว่าเราต้องผ่านดรีกันก่อนแล้วค่อย ไปที่หมู่บ้านแอลนะครับดรีกันเนี่ยอันนี้แหละจะเป็นแบบว่าเทพซิเลคานนะครับเทพแห่งขุนเขา ฟึบป่ะเดินทางไปกันเลยเอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะเวนคูนครับหรืออาณาเขตของดรีกันนะครับซึ่งจุดนี้นะครับต้องบอกว่าการรับ buff ที่นี่จะแตกต่างจากหลายๆที่เลยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราไปรับ buff จากที่อื่นๆเนี่ยเราต้องไปคุยกับนักบวชเราต้องไปคุยกับผู้คน แต่การรับ buff ของเดอะเวนคูนจะเป็นการมาขอพรกับเทพเจ้านะครับเอออันนี้แบบว่า advance มากนะ จุดสังเกตนะครับให้คุณมาที่โทชิจอมมั่วซั่วคนนี้นะครับหรือประตูทางเข้านะประตูทางเข้าประตูทางออกที่กำลังจะมุ่งหน้าไปอาณาเขตของเอ่อไปตีบอสกามอสเนี่ยหรือมุ่งหน้าออกไปในส่วนของดงหมาป่าแดงในฝั่งนี้นะครับ หรือจุดสังเกตก็คือตรงข้าม กับคอกม้านะครับตรงข้ามกับคอกม้าหน้าประตูทางเข้ามันจะมีคอกม้าสองทางใช่ไหมอ่ะแต่ผมเรียกตรงนี้ว่าเป็นคอกม้าหน้าประตูทางเข้านะครับและอยู่ใต้ อ่าอยู่ใต้บริเวณแหล่งน้ำแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อเรามาถึงเราเจอโทชิปั๊บนะครับจะมีบันได เรียกบันไดได้ไหมเรียกว่าทางยกระดับขึ้นไปข้างบนนี่เป็นบันไดขึ้นไปเดินขึ้นมาครับปึ๊บจะมาเจอหัวหน้ากองรักษาการครับ เลี้ยวขวามาหน่อยนึงแล้วเดินขึ้นครับจากนั้นมองขวาไว้ครับปั๊บ นี่ครับนี่คือแท่นบูชาที่คุณผู้ชมมาขอพรนะครับและจะได้รับ พลังรอดชีวิตพัฒนานะครับซึ่งพลังก็คือโจมตีรอดชีวิตก็คือป้องกันพัฒนาก็คือค่าประสบการณ์ครับ โดยทั้งสามอย่างนี้ ให้บัฟเหมือนกันนะครับนี่นะ กล้าหาญปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมรับให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะรับให้ดู ปึ๊บพลังก่อนเลยโชะ นี่เห็นไหมก็กล้าหาญเหมือนเดิมนะครับคุณจำเวลาไว้นะคุณดูเวลาไว้นะเก้าสิบสามนาทีใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวผมรับรอดชีวิตมาปึ๊บ เห็นไหมฮะ ก็เป็นการคุ้มครองเหมือนเดิมแล้วก็เวลาเพิ่มขึ้นโดย ค่าพิเศษก็เหมือนเดิมเท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ได้แบบว่า เอ้ย ที่นี่ได้เยอะกว่าที่นั่นได้น้อยกว่าไม่มี ทุกที่ได้เท่ากันหมด เพียงแค่เขาเปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ ฉะนั้นตรงนี้แท่นบูชานี้นะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้จริงๆ แบบว่า เอ้ย ฉันจำตรงนี้ไม่ได้อะ ให้คุณคลิกมาที่ทุนทามานะครับ ทุนทามาดีอะ ทุนทามาดี หรือคลิกจุดที่ผมยืนตรงนี้ก็ได้ปุ๊บ แล้วคุณก็บันทึกตำแหน่งอย่างที่ผมสอนไปเนาะว่า เอ้ย ตรงเนี้ยต้องบันทึกตำแหน่งแล้วก็มานะมาคุย อ่า ประมาณนี้ ซึ่งเอาตรงๆอันเนี้ยผมว่ามันก็ยังง่ายอยู่นะ เออ ตรงเนี้ยมันยังง่ายอยู่แต่ก็มันเราก็ไม่รู้เนาะว่าบางคนอาจจะแบบมีเรื่องของการหลงทิศเกิดขึ้น เอาล่ะ ที่ต่อไปที่เราจะต้องไปก็คือหมู่บ้าน L หมู่บ้าน L เนี่ย เอาละครับ เรามาถึงกันที่หมู่บ้าน L แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆ อ่า ถามว่าจุดมันยากไหม ถ้า ถ้าคุณรู้อยู่แล้ว ถ้าคุณรู้แล้วมันจะเริ่มไม่ยากครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติคุณมาทีแบบลืมๆอย่างเงี้ย มันก็จะยาก วิธีจำให้ไม่ลืมหนึ่งก็คือที่ผมบอกไว้ว่าเราติ๊กแบบ เอ่อ การใช้เส้นทางแล้วบันทึกเนาะ บันทึกเป็นตำแหน่งโปรดอะไรเงี้ย กับอีกทางหนึ่งของหมู่บ้าน L ก็คือคลิกมาที่โหนดนะครับ เพื่อให้เขาอ่ะวิ่งไปหาเจ้าของโหนด นี่ เมื่อเขาวิ่งมาหามาหาเจ้าของโหนดนะครับ มันจะเข้ามาในบ้านหลังนี้นะครับ ปึ๊บ นี่เจ้าของโหนดจะอยู่นี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เมื่อเรามาเจอผู้ใหญ่บ้านเนาะ เลี้ยวซ้ายครับ ปั๊บ จะเจอกับนักประวัติศาสตร์ชนเผ่าตูอินคนนี้
Conflicts such as those history of events that I record will never wilt away,
นักประวัติศาสตร์ คนนี้แหละครับจะให้ buff แก่คุณ อ่า พลังโจมตี พลัง ป้องกันค่าประสบการณ์เหมือนเดิมนะครับ
like the meaning of my name.
ซึ่งคนนี้แหละนะ ผมใช้ว่าคนนี้แหละ ที่คุณผู้ชมจะต้องมารับ buff กับเขาในหมู่บ้าน L นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะบันทึกก็ได้นะ จะบันทึกก็ได้ หรือจะใช้สูตรที่ผมใช้ก็ได้ก็คือคลิกขวาที่โหนดเลย เมื่อวิ่งมาหาผู้ใหญ่บ้านยังไงก็มาเจอคนนี้แน่นอนนะ ครับ
The history of Abetz.
เอาละต่อไปเราจะไปกันเมเดียนะครับ เหลือเมเดียและบาเลนเซียเท่านั้นนะครับ กับอีกสองที่ที่เราจะไปดูว่า buff เนี่ยรับจากใคร ไปเลย เดี๋ยวเรารอบนี้เราต้องเอ่อลงบ่อนะ รอบนี้เราต้องลงบ่อโดด เพราะว่าถ้าวิ่งกับเมเดียนี่คือไกลมากอืมเปลี่ยนแผน <laughs> ผมโดดผิดบ่อ ผมมาโผล่บาเลนเซียก่อนเฉยเลยนะครับ อ่ะโอเคไม่เป็นไร ถ้าคุณมาบาเลนเซียนะครับ ให้คุณคลิกมาหาเพรดิอ่าเพลิจิโอหรือมาหาคนนี้นะครับ อ่าพูราจีนนะคลิกมาตรงนี้เลยนะครับ วิ่งมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนั้นนะเขามี buff ให้เราหรือเปล่า ไปเลย อ่า เอาล่ะครับ ตอนนี้เรามาหาพูราจีนเรียบร้อยนะครับ ซึ่งพูราจีนเนี่ยจะ
I was born in the son of giant.
ไม่มี buff ให้เรานะ คนที่เราต้องไปคุยเนี่ยก็คือคนนี้นะครับ เนราซาบีอัลโลมคนนี้นะครับ
Why do you think astrology exists?
คนนี้จะมี buff ให้เราครับเห็นไหมพลังรอดชีวิตพัฒนา
It's because it can change destiny.
เหมือน กับที่ในส่วนของดรีกันเลยนะครับในของบาเลนเซียเนี่ยฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ได้จำแบบที่ผมจำเมื่อกี้นะก็ใช้สูตรในเรื่องของการพิกัดจุดเลยก็ได้ครับว่าเอ้ยเราจะมาหาคนนี้เนาะแล้วก็บันทึกตำแหน่ง แล้วก็เอ่อดูว่ามันคือ buff ของทะเลทรายนะครับเป็น buff บัฟโบสถ์ในเอ่อเรียกว่าบัฟบาเลนเซียแล้วกันอ่าบัฟบาเลนเซียอย่างเงี้ยก็จะง่ายๆนะครับจะได้จำได้เนาะบัฟบาเลนเซียนะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ buff นี้ก็น่าจะหมดแล้วเหลือที่สุดท้ายนั่นก็คือในส่วนของเมเดียนะครับเราก็โดดบ่อเหมือนเดิมครับเพราะว่าถ้าจะวิ่งออกไปเพื่อให้ถึงเมเดียน่าจะอีกนานเลยนะ buff ตรงนี้เห็นไหมเขาไม่ได้อยู่ในโบสถ์นะแต่ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าหอดูดวงนะครับอ่าเหมือนหอดูดวงที่แบบว่าคนที่ได้แบบจบผู้ดูดวงมาจะมาที่นี่กันอ่าประมาณนั้นแล้วประชาชนเนี่ยก็จะมาที่นี่นะฮะอ่า buff ที่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคที่สุดท้ายแล้วไปดูกันว่าเมเดียเนี่ย buff อยู่ตรงไหนนะโดดบ่อยรอบไปถึงแล้วนะครับที่สุดท้ายครับในเมเดียนะครับนั่นก็คืออันติโนวานะเราต้องบอกอย่างนี้เลยครับว่าที่อันติโนวาเนี่ยไม่มีเทพนะครับไม่มีเทพฉะนั้นเราต้องมาหาหมอดูนะนี่อันนี้เป็นหมอดูนะครับหมอดูโหราคุยกับเขาครับเขาชื่อว่าซิกมอนนะครับอยู่ในอาณาเขตตรงนี้นะนี่ซิกมอนอยู่ตรงนี้นะครับเราติ๊กมาหาเขาก็ได้นะอ่ะพอคุยกับเขาเสร็จครับป้าจะมีโบอ่าจะมี buff ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมพลังรอดชีวิตพัฒนาเหมือนกับดรีกันเหมือนกับเอ่อทางฝั่งของเอ่อบาเลเซียนะครับอืมเนี่ยเหมือนกันเลยซึ่งนี่แหละครับ buff ทั้งหมดของทุกเมืองนะครับ buff ทั้งหมดของทุกเมืองทุกที่เลยนะหวังว่าเพื่อนๆจะจำได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยอันติโนวาก็ซิกมอนเนาะบาเลนเซียก็โซนตรงโบสถ์นะนักบวชฝึกหัดอย่างนี้นะครับเอ่อดรีกันก็จะเป็นแท่นบูชาอ่าเป็นแท่นบูชาอยู่ตรงนี้แถวนี้อยู่ข้างๆกับเอ่อคุณชามาดีนะครับคุณชามาดีอะไรเงี้ยก็ผมว่าเพื่อนๆน่าจะพอจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับผมมีสูตรอันนี้นะใช้ค้นหา เอ็น พี ซี แล้วก็รายการโปรดตรงนี้จะได้แบบง่ายๆเออจะได้ง่ายๆจะได้หาเจอนะครับอ่ะประมาณนี้นะทุกคนก็ยังไงขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูครับใครยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับผมนะจะได้มีแรงในการทำต่อว่าอย่างที่บอกไปพอเราเห็นยอดซับมันหายนะครับกดติดตามมันหายเนี่ยเออยอดติดตามมันหายปุ๊บมันแบบห่อเหี่ยวเล็กๆเลยว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับช่วยมาบัฟให้ผมหน่อย <laughs> โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลย ไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย